สวัสดีทักทายคอบอลทุกท่านนะครับกับผมจ๊อช ฟันธงนะครับและสำหรับในวันนี้ครับผมคัดมา 3 คู่เช่นเดิมนะครับซึ่งใน 3 คู่นี้เนี่ยก็จะมีบอลกระชับมิตรทีมชาตินะฮะก็จะเป็นคิวของช้างศึกทีมชาติไทยนะจะไปเยือนไต้หวันหรือว่าไชนีสไทเปนะครับอีก 2 คู่ก็จะเป็นศึกยูโรรอบคัดเลือกนะครับก็จะเป็นเดนมาร์กเจอกับไอร์แลนด์เหนือแล้วก็มอลต้าเจอกับทีมชาติอังกฤษนะครับทั้ง 3 คู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเราไปดูผลฟุตบอลเมื่อวานกันหน่อยนะครับสำหรับฟุตบอลเมื่อวานนะครับทีเด็ดบอลเต็งผมก็มีอยู่ 2 ตัวนะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมกดลองทั้ง 2 บินเลยนะครับคู่แรกนะครับก็จะเป็น TPS ตูคูเจอกับ MP มิคเคอรี่นะครับคู่นี้ผมลองมิคเคอรี่ไปที่ราคาครึ่งลูกจบเกมครับคู่นี้เสมอกันไป 1-1 นะบินบอลเต็งตัวแรกก็กินเต็มนะครับส่วนบินบอลเต็งตัวที่2นะครับเป็นศึกยูฟ่าเนชั่นลีกรอบรองชนะเลิศนะครับก็จะเป็นสเปนเจอกับอิตาลีคู่นี้ผมเลือกลองอิตาลีไปที่ราคาปอๆนะครับก็ใกล้จบ 90 นาทีครับช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยอิตาลีเสมอกับสเปนไปด้วยสกอร์ 1-1 นะก่อนที่ในนาทีที่ 88 นะครับสเปนจะมาได้ประตูชัยทำให้สเปนชนะอิตาลีไป 2-1 บินบอลเต็งตัวคู่ดึกก็พลาดเป้าไปนะครับก็ต้องกราบขออภัยสำหรับบินบอลเต็งคู่ดึกด้วยนะครับวันนี้ครับบอลค่อนข้างจะเยอะนะครับผมจะไปเน้นตัวไหนผมจะหยิบตัวไหนมาแก้มือในคืนนี้ก็รอติดตามที่ไลน์กันได้เลยนะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาตินะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างไต้หวันนะครับจะเจอกับทีมชาติไทยนะครับซึ่งคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามเกาสงเนชั่นแนลสเตเดียมจะเตะกันในเวลา 6 โมงเย็นนะครับเรามาดูสถิติ Head to Head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ คู่นี้ครับเคยเจอกันอยู่ 3 ครั้งนะครับเป็นฝั่งไต้หวันนะชนะไปได้ 1 ครั้งแล้วก็ทีมชาติไทยนะครับชนะไปได้ 2 ครั้งโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อปีที่แล้วเป็นเกมกระชับมิตรนะครับเป็นทีมชาติไทยเปิดบ้านแพ้กับไต้หวันไปด้วยสกอร์1-0 ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับไต้หวันครับเก็บชัยชนะไปได้ 1 แล้วก็แพ้ไป 4 เกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่ไต้หวันครับเอาชนะไทยไปได้ด้วยสกอร์1-0 ผลประกอบการของไต้หวันในรอบ 4 เกมนะครับไต้หวันพาทำเงินไปที่ 3 เกมพาลบไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 75% ส่วนฝั่งทีมชาติไทยฟอร์ม 5 นัดหลังสุด ไทยนะครับชนะไป2เสมอ1แล้วก็แพ้ไป 2 เกมซึ่งเกมล่าสุดครับเป็นเกมที่ทีมชาติไทยแพ้กับ UAE ไปด้วยสกอร์2-0 ผลประกอบการของทีมชาติไทยในรอบเกมไทยพาทำเงินไปที่ 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับซึ่งเหรียญราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ทีมชาติไทยต่ออยู่ที่ราคา 2 ลูกบางสำนักก็เป็นทีมชาติไทยต่อที่ราคา 2 ลูกควบบางสำนักก็เป็นทีมชาติไทยต่อที่ราคา 2 ลูกครึ่งนะครับราคาณตอนนี้ราคาไปอยู่ที่ทีมชาติไทยต่อที่ราคา 2 ลูกนะครับถ้าเราไปลองฝั่งไต้หวันนะราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.92 ถ้าเราไปต่อฝั่งทีมชาติไทยราคาน้ำจะที่ 1.93 นะครับซึ่งคู่นี้นะครับก็เป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมถ้ามองถึงผลงานที่ผ่านมาก็เป็น 2 ทีมที่ผลงานที่ไม่ต่างกันเลยนะครับทั้งไต้หวันและก็ไทยเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยจะสู้ดีนะแต่ว่าไทยมีฟอร์มการเล่นที่ดูดีกว่าเล็กน้อยถ้าวัดผลแค่ 5 เกมหลังสุดนับในทุกรายการนะครับไต้หวันเก็บชัยชนะได้เกมเดียวจาก 5 เกมหลังสุดนะแต่ว่าเกมล่าสุดกลับกลายว่าเป็นไต้หวันมาเอาชนะไทยไปได้ด้วยสกอร์1-0 ส่วนฝั่งทีมชาติไทยนะครับเก็บชัยชนะได้ 2 เกมจาก 5 เกมหลังสุด แต่ว่าเป็น 2 เกมหลังสุดที่ทีมชาติไทยอุ่นเครื่องแล้วก็แพ้มาที่ 2 เกมรวดเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับซึ่งความพร้อมของฝั่งไต้หวันวันนี้ครับคาดว่าไต้หวันน่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับ3แนวรุกก็จะมีเฉินเจาอันอูจุนชิงแล้วก็เฉินลุยเจียจะเป็น3แนวรุกในวันนี้นะครับส่วนแดนกลางก็จะมีหลินชางหลุนอู่เยี่ยนชู่แล้วก็ถูเซาเจียนะครับจะเป็น3มิดฟิลด์ในวันนี้ส่วนฝั่งทีมชาติไทยความพร้อมในวันนี้นะครับก็ผู้เล่นหลายคนก็กลับมากันอย่างครบครันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์สตาร์จากเจลีกอย่างชนาธิปสงกระสินกับสุภโชคสารชาตินะครับซึ่งล่าสุดนะฮะน่าจะยืนยัน 100% แล้วว่าเจ้าเจชนาธิปนะจะย้ายกลับเล่นในไทยลีกนะครับซึ่งจะกลับมาเล่นกับสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่ามาโน่โพกิ้งจะวางระบบ 4-2-3-1 นะครับคาดว่าวันนี้ผู้รักษาประตูก็จะใช้ฉัตรชัยบุตรพรหมนะรับ4คนนะครับฝั่งขวาก็จะมีนิโคลัสมิเกลสันเฉลิมศักดิ์อาขีกฤษดากาแมนแล้วก็ฉัตรมงคลเรืองรัตนโรจน์นะครับมิดฟิลด์คู่กลางครับคาดว่าจะเป็นเจ้าตังสารัชอยู่เย็นจะเล่นคู่กับเจ้านิวทิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับโดยที่3ในลูกวันนี้นะครับคาดว่าจะใช้จักริดลาภตระกูลเจ้าเจชนาธิปสงกสินแล้วก็เจ้าเช็คสุภโชคสารชาตินะครับหน้าเป้าวันนี้คาดว่าจะวางธีรศิลป์แดงดาจะลงล่าตักข่ายในวันนี้อย่างที่บอกนะครับเรทราคาเปิดมาถึง2ลูกผมมองว่าราคาก็ค่อนข้างจะแรงไปหน่อยนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยถ้าเทียบกันในเรื่องของศักยภาพนักเตะผมมองว่าทีมชาติไทยยังดูเหนือกว่าฝั่งไต้หวันนะครับแต่เกมนี้ครับเป็นเกมมาเยือนนะผมมองว่าทีมชาติไทยก็จะเสียเปรียบในเรื่องของสภาพอากาศนะผมมองว่าไต้หวันจะได้เปรียบจากการที่ได้เล่นในบ้านค่อนข้างจะเยอะถึงแม้ว่านักเตะไทยค่อนข้างจะฟูลทีมนะถ้ามองถึงกลุ่มกำลังที่ผ่านมานะครับซึ่งผมยังมองว่าทีมชาติไทยในเกมวันนี้อาจจะมาเก็บชัยชนะนอกบ้านได้นะแต่จากกำแพงที่ตั้งไว้นะครับทีมชาติไทยต่อที่ราคา2ลูกผมมองว่าวันนี้ทีมชาติไทยอาจจะไม่ชนะเกินเรทราคาที่ต่อรองอย่างที่บอกนะครับจากราคาไหลหน้าแรกเริ่มเดิมทีบางสำนักเป็นทีมชาติไทยต่อที่ราคา2ลูกควบบางสำนักก็เป็นทีมชาติไทยต่อที่ราคา2ลูกครึ่งนะตอนนี้ราคาไหลเหลือลงที่ทีมชาติไทยต่อที่ราคา2ลูกบางสำนักราคาน้ำก็ยังเทไปทางฝั่งทีมไต้หวันด้วยนะครับฉะนั้นครับจากราคาไหลลงแบบนี้นะถ้าจะเลือกต่อทีมชาติไทยก็ค่อนข้างจะคิดหนักหน่อยฉะนั้นครับคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ไต้หวันนะซึ่งเกมนี้เป็นเกมกระชับมิตรผมมองว่าทีมชาติไทยจะมาชนะได้แต่จะไม่ชนะเกินเรทราคาที่ต่อรองคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ไต้หวันจะแพ้ไม่ขาดฟันธง และสำหรับคู่ที่2ในวันนี้ครับก็จะเป็นคู่ของเดนมาร์กนะครับจะเจอกับไอร์แลนด์เหนือนะครับซึ่งคู่นี้ครับก็จะอยู่ในกลุ่ม H นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามปาเคนจะเตะกันในเวลา 01:45 นะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับเดนมาร์กนะครับอยู่อันดับที่2แข่งไปแล้ว2นัดนะฮะชนะ1แล้วก็แพ้ไป1เกมยิงได้5เสียไป4ประตูมีอยู่3คะแนนครับส่วนฝั่งไอร์แลนด์เหนือครับก็อยู่อันดับที่3นะครับแข่งไปแล้ว2นัดชนะ1เสมอ1เช่นเดียวกันยิงได้2เสียไป1ประตูมีอยู่3คะแนนเท่ากันลูกได้เสียก็เท่ากันนะอยู่ที่บวก1ทั้ง2ทีมนะครับแต่ว่าลูกได้เนี่ยเดนมาร์กดูดีกว่านะครับ สถิติ Head to Head ครับผลงานที่เคยเจอกันครับคู่นี้เคยเจอกันอยู่ 2 ครั้งนะครับก็เป็นการเสมอกันไป 1 นัด แล้วก็เป็นฝั่งไอร์แลนด์เหนือชนะไป 1 เกมนะครับโดยที่เกมเมื่อปี 2006 นะครับเป็นเดนมาร์กเสมอกับไอร์แลนด์เหนือไปด้วยสกอร์ 0-0 ก่อนที่ปี 2007 ไอร์แลนด์เหนือเล่นในบ้านนะครับจะเอาชนะเดนมาร์กไปได้ด้วยสกอร์2-1นะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมานะครับ5นัดหลังสุดในทุกรายการเดนมาร์กนะครับเก็บชัยชนะไปได้1เสมอ1แล้วก็แพ้ไป3เกมซึ่งเกมล่าสุดนะครับก็เป็นเกมที่เดนมาร์กนะครับแพ้กับคาซัคสถานไปด้วยสกอร์3-2 เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับผลประกอบการของเดนมาร์กในรอบ5เกมเดนมาร์กพาทำเงินไปที่1เกมพาลบไป4เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 20%ส่วนฝั่งไอร์แลนด์เหนือฟอร์ม5นัดหลังสุดไอร์แลนด์เหนือชนะไป2เสมอ1แล้วก็แพ้ไป2เกมเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่ไอร์แลนด์เหนือเปิดบ้านแพ้ให้กับฟินแลนด์ไปด้วยสกอร์1-0 ผลประกอบการของไอร์แลนด์เหนือในรอบ5เกมไอร์แลนด์เหนือพาทำเงินไปที่1เกมพาลบไป4เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 20% นะครับซึ่งในราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านเดนมาร์กต่อที่ราคาลูกครึ่งนะครับราคาณตอนนี้ราคายังอยู่ที่เดนมาร์กต่อที่ราคาลูกครึ่งถ้าเราไปต่อฝั่งเดนมาร์กราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.92 ถ้าเราไปลองฝั่งไอร์แลนด์เหนือนะครับราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.91 นะครับ ก็ซึ่งคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่ถ้ามองถึงผลงานบนตารางคะแนนในรอบคัดเลือกในกลุ่ม H นี้นะครับทั้ง 2 ทีมก็ถือว่าค่อนข้างจะสูสีกัน แล้วก็เป็น 2 ทีมที่มีคะแนนเท่ากัน โดยที่ 2 เกมแรกนะฮะทั้ง 2 ทีมชนะมา 1 เกม แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเช่นเดียวกันเลยนะครับแล้วก็จะมีอยู่หลายทีมนะไม่ว่าเป็นคาซัคสถานกับฟินแลนด์ก็มีอยู่ 3 คะแนนเท่ากัน ทีมที่นำโด่งในกลุ่มนี้ก็จะเป็นสโลวีเนียนะครับที่แข่งไปแล้ว 2 นัดชนะไป 2 เกมรวดมีอยู่ 6 คะแนนเต็มทำให้กลุ่มนี้ดูทรงแล้วค่อนข้างจะสูสีกันเป็นอย่างมากเลยนะครับแต่จากภาพรวมแล้วก็ศักยภาพทีมผมมองว่าณตอนนี้นะถ้าฟอร์มการเล่นเนี่ยเดนมาร์กก็ถือว่าฟอร์มไม่ได้เปรี้ยงป้างสักเท่าไหร่นะครับถ้าเทียบกันเรื่องของในแง่กลุ่มกำลังนะเดนมาร์กก็ถือว่ามีผู้เล่นที่ระดับท็อปผู้เล่นที่เล่นในลีกยุโรปในทีมใหญ่ก็มีค่อนข้างจะเยอะอย่างเช่นคริสเตน อีริกเซนที่เล่นอยู่กับแมนยูนะแอนเดส คริสเตนเซนอยู่กับบาร์เซโลนาหน้าเป้าอย่างลามุสฮอยลุนที่ล่าสุดมีข่าวกับแมนยูนะก็ยังคงค้าแข้งอยู่กับอตาลันตานะครับโดยที่ฝั่งไอร์แลนด์เหนือเนี่ยถ้าเทียบเกรดนักเตะจะเป็นรองฝั่งเดนมาร์กมากกว่านะเกรดผู้เล่นของไอร์แลนด์เหนือมักจะอยู่ในลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษหรือว่าบางตัวก็อยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกบ้างนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยเดนมาร์กดูดีกว่าชัดเจนเลยถ้าเทียบกันในแง่ของขุมกำลังนะครับแต่ถ้านับเฉพาะเกมในบ้านของเดนมาร์กนะครับถ้าตัดรายการฟุตบอลโลกไปนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าในบ้านของเดนมาร์กมีฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งเป็นอย่างมากค่าเฉลี่ยแล้วเดนมาร์กมักจะเอาชนะในบ้านได้ซะเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะครับถ้าเราย้อนไปดูนะก็จะมีเกมที่ชนะฝรั่งเศสเกมที่ชนะออสเตรียแล้วก็เกมล่าสุดที่เอาชนะฟินแลนด์ไปนะครับส่วนทางกับฝั่งไอร์แลนด์เหนือที่เกมเยือนไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่เลยนะครับค่าเฉลี่ยของไอร์แลนด์เหนือจากเกมเยือนนะครับก็มักจะเป็นเกมที่แพ้ด้วยนะแล้วก็บางเกมของไอร์แลนด์เหนือที่แพ้นะครับเกรดฟุตบอลก็ค่อนข้างจะสูสีกันแต่กลับกลายว่าเป็นไอร์แลนด์เหนือแพ้ไปไม่ว่าจะเป็นแพ้กับกรีซแพ้กับโคโซโวทำได้เพียงแค่เสมอกับไซปรัสนะนี่คือเกมเยือนของไอร์แลนด์เหนือก็ถือว่าไอร์แลนด์เหนือเองก็ ยังมีข้อบกพร่องในเกมเยือนอยู่นะครับฉะนั้นครับคู่นี้ถ้าจะเลือกทีมทำกำไรนะ ส่วนตัวผมมองว่าราคาลูกครึ่งเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะแพงไปหน่อยนะครับถ้าเทียบกันในเรื่องของฟอร์มการเล่นณปัจจุบัน แต่เนื่องด้วยเกมรุกค่อนข้างจะห่วยยอมรับเลยว่าเกมรุกของทีมเยือนอย่างไอร์แลนด์ค่อนข้างจะห่วยเป็นอย่างมาก บวกกับเกมรับก็ยังคงมีปัญหา และก็เกมเยือนของไอร์แลนด์เหนือก็มีปัญหาเช่นเดียวกันฉะนั้นครับผมมองว่าเกมนี้เดนมาร์กจะเก็บ 3 แต้มในบ้านได้นะครับแต่อย่างที่บอกครับเรทเปิดมาลูกครึ่งเนี่ยเกมนี้ถ้าจะเลือกต่อก็คงต้องลุ้นกันเหนื่อยหน่อยนะครับแต่เกมนี้ผมขอกัดฟันเลือกต่อไปที่เดนมาร์กคาดว่าวันนี้ 3 แต้มในบ้านเดนมาร์กไม่พลาดแน่นอนครับคนนี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เดนมาร์กขอรอลุ้นเม็ดที่ 2 กับเดนมาร์กคาดว่าน่าจะได้เฮรับทรัพย์มากกว่าฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 3 นะครับศึกยูโรรอบคัดเลือกในกลุ่ม 4 ก็จะเป็นคู่ระหว่างมอลต้าจะเจอกับสิงโตคำรามอังกฤษนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามตากาลีเนชั่นแนลสเตเดียมจะเตะกันในเวลา 01:45 นะครับเรามาดูตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับมอลต้ารั้งอันดับที่ 5 อยู่จมบ๊วยของตารางแข่งไปแล้ว 2 นัดแพ้ไป 2 เกมยิงได้ 1 เสียไป 4 ประตูยังไม่มีคะแนนนะครับส่วนฝั่งอังกฤษนะครับอยู่อันดับที่ 1 แข่งไปแล้ว 2 นัดชนะไป 2 เกมรวดยิงได้ 4 เสียไป 1 ประตูมีอยู่ 6 คะแนนนะครับสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับซึ่งคู่นี้ครับนับย้อนหลังกลับไปเคยเจอกันอยู่ 2 ครั้งนะครับก็ในรอบ 2 เกมเนี่ยเป็นอังกฤษเอาชนะมอลต้าได้ทั้ง 2 เกมเลยนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการมอลต้าเก็บชัยชนะไปได้ 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่มอลต้าบุกไปเอาชนะลักเซมเบิร์กมาได้ด้วยสกอร์1-0 ผลประกอบการของมอลต้าในรอบ 5 เกมก็ไม่น่าเชื่อนะทีมอย่างมอลต้านะครับผลงานไม่ดีแต่มอลต้าพาทำเงินถึง 5 เกมรวด คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 100%เต็ม ส่วนฝั่งอังกฤษฟอร์ม 5 นัดหลังสุดอังกฤษชนะไป 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่อังกฤษเปิดบ้านเอาชนะยูเครนไปได้ด้วยสกอร์2-0 ผลประกอบการของอังกฤษในรอบ 5 เกมนะครับอังกฤษพาทำเงินไปที่ 4 เกมพาลบไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 80% นะครับและความพร้อมของเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านมอลต้าภายใต้การคุมทีมของมิเคเล่มาคอลินีนะครับวันนี้ครับมอลต้าคาดว่าน่าจะมาในระบบ 3-5-2 นะครับแนวรับก็จะมีซิปบอกจะคุมบัญชาการในเกมรับ ตรงกลาง 3 คนนะครับวันนี้คาดว่าจะใช้เช็คมุดแคทแมทธิวกิโลเมียแล้วก็ยานิกยานคัมนะครับโดยที่คู่หน้าวันนี้คาดว่าจะเป็นโจดี้ฟลิตโจนจะเล่นหน้าคู่กับอเล็กซานเดอร์ซาตาเลโนนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับทีมชาติอังกฤษภายใต้การคุมทีมของเกเรตเซาเกตนะครับวันนี้ครับคาดว่าเซาเกตจะวางระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับ4คนครับฝั่งขวาคาดว่าจะเป็นคิวเรนทิเปียฝั่งซ้ายก็จะใช้ลูกชอโดยที่คู่เสนาวันนี้คาดว่าจะใช้มาร์โกฮีจะเล่นคู่กับจอห์นสโตนนะครับตรงกลาง 3 คนวันนี้คาดว่าจะเป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันเดแคนไรท์แล้วก็คอนเนอร์กาลาเกอร์ส่วน3ลุกวันนี้คาดว่าจะเป็นวิโกซาก้าแฮร์รี่เคนแล้วก็มาคัตลัดฟอร์ดนะครับ ซึ่งเลยราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ทีมเยือนอย่างทีมชาติอังกฤษต่ออยู่ที่ราคา 3 ลูกควบถึง 3 ลูกครึ่งนะครับก็ต้องยอมรับเลยว่าราคาค่อนข้างจะแรงนะ ราคาณตอนนี้ก็ราคาไม่ขยับไปไหนด้วยนะครับ ราคายังอยู่ที่ 3 ลูกควบนะครับ ถ้าเราไปลองฝั่งมอลต้าราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.93 ถ้าเราไปต่อฝั่งอังกฤษราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.90 นะครับ ก็คู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมถ้ามองถึงศักยภาพนักเตะแน่นอนครับทั้ง 2 ทีมแตกต่างกันอย่างลิบลับ อังกฤษก็เต็มไปด้วยผู้เล่นที่ค้าแข้งอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกเรียกได้ว่าเป็นผู้เล่นที่อยู่ระดับทีม top ๆของพรีเมียร์ลีกเลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนฝั่งมอลต้าก็ต้องยอมรับว่านักเตะบางคนเนี่ยแทบจะไม่รู้จักชื่อเลยนะภาพรวมของมอลต้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นนักเตะที่ค่อนข้างจะ no name เป็นอย่างมาก มาเจอกับเกรดฟุตบอลอย่างเกรดพรีเมียร์ลีกแบบนี้ผมมองว่าวันนี้มอลต้ารอดยาก ซึ่งฟอร์มการเล่นที่ผ่านมานะครับถ้าวัดผลแค่ 5 นัดหลังสุดนะก็มอลต้าถือว่าผลงานในฟอร์มการเล่นเนี่ยไม่ดี แต่ใน 5 เกมหลังสุดของมอลต้าสามารถทำเงินได้จากฟอร์มการเล่นที่ไม่ดีเนี่ยทั้ง 5 เกมเลยก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างจะแปลกพอสมควรสำหรับมอลต้านะครับส่วนฝั่งอังกฤษนะถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยผลงานค่อนข้างจะดีเยี่ยมเลยมีแพ้ไปเกมเดียวคือแพ้กับฝรั่งเศสในศึกฟุตบอลโลกนะ 5 เกมหลังสุดอังกฤษชนะไปถึง 4 นัด แล้วก็เป็น 4 เกมจาก 5 เกมหลังสุดที่อังกฤษนะครับชนะแบบกินราคามาที่ 4 เกมด้วยฉันครับคู่นี้นะถ้าจะเลือกทีมทำกำไรส่วนตัวผมมองไปที่อังกฤษเก็บ 3 แต้มเกมนี้อย่างแน่นอนเรียกได้ว่าฟันธงเลยว่าคู่นี้อังกฤษชนะในเกม 100% แต่จากกำแพงที่ตั้งไว้เป็นอังกฤษต่อที่ 3 ลูกควบจากราคานี้เนี่ยผมมองว่ามันก็ค่อนข้างจะแรงไปหน่อยนะแต่ถึงกระนั้นครับคู่นี้นะผมยังมั่นใจในเกมรุกของฝั่งอังกฤษคาดว่าวันนี้อังกฤษจะบุกมาปูพรมถล่มแหลกใส่มอลต้าคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่สิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษจะยิงเกินเรทราคาที่ต่อรองฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 3 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ทั้ง 3 คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับและนอกเหนือจากทั้ง 3 คู่ในวันนี้ถ้าเพื่อนๆต้องการรับทัศนะในคู่อื่นๆก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามที่ผมได้เลยนะครับที่ไลน์ @jos88 ที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าที่ QR Code สามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อสอบถามทัศนะในคู่อื่นกันได้นะครับและทั้งหมดทั้ง 3 คู่ในวันนี้ผมจะสรุปอีก 1 รอบนะครับคู่แรกครับไต้หวันกับทีมชาติไทยคู่นี้เรทเปิดมาเป็นทีมชาติไทยต่ออยู่ที่ราคา 2 ลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ไต้หวัน คู่ที่ 2 ครับเดนมาร์กกับไอร์แลนด์เหนือคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเดนมาร์กต่อที่ราคาลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เดนมาร์กคู่ที่3ครับมอลต้ากับอังกฤษคู่นี้เรทเปิดมาเป็นอังกฤษต่อที่ราคา 3 ลูกควบคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่อังกฤษ กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดหน้าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนทุกๆท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อๆไปนะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนก็ได้สำหรับวันนี้ผมจ๊อดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยในวันหวยออกในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ